กระเจียวขาวคืออะไร ต้นกระเจียวขาวมีชื่อสามัญว่า White angel ต้นกระเจียวขาวมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Curcuma parviflora Wall จัดอยู่ในวงขิงหรือจิงจิบิราซีน ต้นกระเจียวขาวมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า อาวขาว กระเจียวโคก กระชายดง กระเจียวขาว ว่านม้าน้อย กระจ๊อด กระเจียว ดอกดิน อาว เป็นต้น ต้นกระเจียวขาวจะเป็นไม้ล้มลุก ลำต้นตั้งตรง มีความสูงของต้นประมาณ สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร และอาจสูงได้ถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร มีเหง้าอยู่ใต้ดินและมีกลิ่นหอม เหง้ามีลักษณะเป็นรูปไข่ มีขนาดประมาณ สองคูณหนึ่ง เซนติเมตร ภายในเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ และเหง้ามีขนาดสั้นมาก เหง้าของลำต้นเทียมที่แก่เต็มที่ หรือมีดอกแล้วเท่านั้น ที่จะบวมพองสะสมน้ำและอาหารได้ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้หัวเหง้าและเมล็ด เจริญเติบโตได้ดี ในดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูง และมีแสงแดด ซึ่งในประเทศไทยสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศ ตามป่าดิบทั่วไป ป่าดิบแล้ง ป่าผลัดใบ บริเวณโคก และบริเวณป่าโปร่ง ส่วนในต่างประเทศ จะพบได้ที่ประเทศอินเดีย พม่า ลาว เวียดนาม มาเลเซีย และจีน ใบต้นกระเจียวขาว ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนานแกมรูปใบหอก หรือเป็นรูปรี ปลายใบเรียวแหลม ฐานใบเป็นรูปลิ่ม หรือมน ใบมีขนาดกว้างประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตร และยาวประมาณ สิบหกถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ผิวใบเกลี้ยงทั้งสองด้าน ก้านใบแผ่เป็นกาบ ดอกต้นกระเจียวขาว ออกดอกเป็นช่อบริเวณปลายยอด โดยจะออกจากกลางลำต้น มีก้านช่อยาวประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ เซนติเมตร ส่วนช่อดอกมีขนาดกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร และยาวประมาณ แปดถึงสิบ เซนติเมตร ช่อดอกมีดอกย่อยจำนวนมาก กลีบดอกเป็นสีขาว มีใบประดับเป็นสีเขียว ใบประดับส่วนยอดสีขาว กลีบดอกเป็นรูปไข่กลับ มีสีขาวล้วน หรือมีสีม่วง หรือสีน้ำเงินแต้มอยู่ที่ส่วนปลายของกลีบ อยากเป็นคลื่นคลื่น ดอกมีเกสรเพศผู้ที่เป็นหมัน แผ่เป็นแผ่นคล้ายกลีบดอก มีสีม่วงอ่อน และจะออกดอกในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคม ผลต้นกระเจียวขาว ผลเป็นผลแห้งและแตกได้ ลักษณะของผลเป็นรูปไข่กลับและมีขน ประโยชน์และสรรพคุณของต้นกระเจียวขาว หนึ่ง หน่ออ่อนและดอกอ่อนของกระเจียวขาว มีรสเผ็ดร้อน และมีกลิ่นหอมเป็นยาช่วยขับลม สอง ใบนำมาตำคั้นเอาแต่น้ำ ใช้เป็นยาทารักษาแผลสดและช่วยห้ามเลือด สาม ตามตำรับยาพื้นบ้านล้านนา และชาวเขาเผ่าอีกอ จะใช้ต้นกระเจียวขาวทั้งต้น หัวขมิ้นขาว หัวข่าหด หัวเร็ว หัวไพล หัวว่านมหาเมฆ หัวว่านสาวหลง และหัวว่านแสงอาทิตย์นำมาเคี่ยวกับน้ำมันพืช แล้วกรองเอากากทิ้ง เอาแต่น้ำมันมาใช้เป็นยาทา ถูนวดแก้อาการปวดเมื่อย สี่ ดอกอ่อนหน่ออ่อนสามารถนำมาต้มหรือลวกใช้รับประทานเป็นผักได้โดยใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริกลาบก้อยส้มตำหรืออาจนำมาใช้ปรุงอาหารเช่นทำแกงเป็นต้นโดยคุณค่าทางอาหารต่อหนึ่งร้อยกรัมจะประกอบไปด้วยโปรตีน หนึ่งจุดสอง กรัมแคลเซียม สามสิบเอ็ด มิลลิกรัมและธาตุเหล็ก หนึ่งจุดเก้า มิลลิกรัม ห้า ต้นกระเจียวขาวมีช่อดอกที่ดูสวยงามจึงนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับกันอย่างแพร่หลาย ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทยหากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย